มาที่เรื่องที่ผมโหวตไว้ครับพี่ท็อปครับ เรื่องที่เราโหวตไว้ในนั้น เรื่องของการว่า คุยอีกรอบขาดใครไม่ได้ ฟานไดค์ ซาร่า อ่ะ เทนซาร่า ผมไปดูผลโหวตล่าสุด อืม ตอนนี้ เป็นฟานไดค์ที่นำโด่งเลยครับ อันดับหนึ่งเลย รองลงมาคือซาร่า และอันดับสามคือเทรนต์ นี่คือผลโหวตที่เพื่อนๆโหวตกันตอนนี้ เก้าสิบ กว่าคน ที่โหวตเข้ามาใน YouTube ไข่มุกดำใช่ครับ
โอ้เยอะนะ
อันดับหนึ่งฟานไดค์ครับ อันดับสองเป็นซาร่า ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของฟานไดค์กับซาร่าเนี่ย ห่างกันมากๆ ห่างกันถึงระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห่างกัน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือฟานไดค์นำโด่งเลย ถ้าให้ผมตีเปอร์เซ็นต์คร่าวๆตอนนี้ฟานไดค์ ฟานไดค์เจ็ดสิบห้า ซาร่าอยู่ประมาณ สิบห้า ที่เหลือเป็นของเทน ห่างกันขนาดนี้เลย ทีเนี้ยมุมพี่ท็อปแล้วล่ะครับ ที่หยิบเรื่องนี้มาคุย ว่าจะเป็นใคร ใครขาดไม่ได้และมีอะไรยังไงว่ากันเลยฮะ
อันนี้ไม่ได้ สารภาพนะไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ที่บอกว่าคุยกันอีก อีกรอบนึงเนี่ยเพราะว่าเชื่อว่ามันเป็นหัวข้อที่ เมื่อถึงเวลาประมาณนึงมันก็จะคุยได้คุยคือคุยได้เรื่อยๆคำตอบมันก็อาจจะ เปลี่ยนตามสถานการณ์เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวเนี่ย จำได้ว่าในครั้งแรกที่คุยกันเนี่ยในช่วงแบบประมาณตุลาอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ ซึ่งก็เรื่องสัญญาก็ยังไม่ได้ระอุมากแต่ก็คุยแล้วว่าตอนนั้นจำได้ว่าคุยว่าเฮ้ยพฤศจิกาเนี่ยมันต้องมันต้องรู้แล้วว่าจะจะต่อไม่ต่อหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เลยคุยว่าเออใครเป็นคนที่เรียกว่าสำคัญและชอบแล้วก็มี น่าจะมีบทบาทต่อทีมหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับวันนั้นน่าจะ ชี้ไปที่ซาร่าในวันนั้นนะครับในวันนั้น ส่วนเทรนต์เนี่ยอันดับสุดท้ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฟานไดค์อันดับสองแล้วก็แล้วก็เทรนต์นะครับ ส่วนในวันนี้เนี่ย คุยอีกรอบเนี่ยนะครับ เทรนต์ยังอยู่ในที่เดิมอยู่ นะครับส่วนตัว แล้วก็แต่ว่าอันดับหนึ่งเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วก็ที่ยิ้มเพราะว่า เหมือนกับ อยากทราบเหตุผลเพื่อนๆเหมือนกันทำไมเลือกฟานไดค์นะครับสำหรับคนที่เลือกฟานไดค์นะ เอ่อผมคุยอีกรอบเพราะว่าใจผมก็คือเออพอดูบอลไปเรื่อยๆเรื่อยๆดูสไตล์อาร์เนอร์ไปเรื่อยๆเนี่ยตั้งแต่จนถึงนัดที่ยี่สิบกว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนัดที่ยี่สิบสองเนี่ยผมก็คิดเหมือนเพื่อนๆส่วนใหญ่ว่าไอ้ฟานไดค์คือสำคัญที่สุดจริงๆและขาดไม่ได้ จริงๆเนื่องจากแดนบนเรายังตอนนี้ หลายๆคนอาจจะโชคดีเป็นปีที่ ทำประตูกันได้ หลากหลายและทำประตูกันได้เรื่อยๆสลับกันขึ้นมาทำประตูหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซาร่าโอเคเขาก็มีมาตรฐานของเขานั่นแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมยังเชื่อว่าในเรื่องของการยิงประตูเนี่ยมันยัง มันเป็นปลายทาง เหมือนเราเดินทางนะครับ จากกรุงเทพแอนโทสกรุงเทพไปมหาสารคาม มหาสารคามคือการยิงประตู ยิงประตูได้ก็คือถึงบ้านที่มหาสารคาม นะครับ แต่ point คือว่าการที่เราจะออกจากบ้าน ของเราที่กรุงเทพจังหวัดนนท์หรือปทุมเพื่อที่จะไปมหาสารคามเนี่ยมันก็คือ คือการต้องบิวอัพเกมจาก หลังไปหน้า แล้วเท่าที่ดูในช่วงที่ผ่านๆมา ตั้งแต่เป็นข่าวย้ายไม่ย้ายหรือว่าต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาเนี่ยฟานไดค์นี่คือฟอร์มแบบ ปีนี้คือฟอร์มแบบดีมาก เป็นกัปตันทีมแล้วก็มีส่วนสำคัญมากๆในการในแนวทางการเล่นของ ลิเวอร์พูลยุคอาร์เนอร์สล็อตนะครับ ผมยกตัวอย่างก็คือว่า เซนเตอร์ฮาล์ฟตอนนี้สำคัญมากฟานไดค์จะมีความสามารถในการที่จะ เก็บบอลเอาไว้ หรือออกบอลไปให้เพื่อนใกล้ๆไม่ว่าจะอีบูให้โรเบิร์ตสัน หรือ ทะแยงมุมภาษาอังกฤษคือ diagonal ball ทะแยงมุมเขาเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายคือทะแยงไปให้ซาลาห์ ทำนองนั้นก็คือเปิดบอลยาวนะครับ แต่จังหวะที่เขาอยู่กับลูกบอล จะให้ไม่ให้ให้ใครให้ช้าให้เร็ว ให้ด้านข้างหรือส่งกับอาริซงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนั้นน่ะมันเป็นสำคัญมันเป็นตัวกำหนด rhythm ของทีมนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะ เราสังเกตนะจะไม่ได้พร่ำเพรื่อที่จะเตะคืนหลังให้อาริซงเนี่ยบ่อยนักหรอกก็จะอยู่ที่เซนเตอร์นั่นแหละพยายามที่จะเล่นกันไปนะครับ ก็ บิวอัพจากแดนหลัง บิวอัพอดทนก็จริง แต่ ถ้ามันเรียกว่า ไม่ได้เจอเกมที่ press คือถ้าเจอเกมที่ pressing มากเนี่ย จากหลังไปออกบอลเนี่ยเราจะทำได้ค่อนข้างเราต้องทำเร็วอยู่เราจะไม่นวยหน้ายืดยากนะครับแต่ถ้าอย่างเกมล่าสุดกับอิปสวิชเนี่ยโอเค เราบิวได้เพราะมันไม่มีใครมาประกบเซนเตอร์นะครับเซนเตอร์ต้องทำหน้าที่แบบ เลือกที่จะออกบอลให้มิดฟิลด์หรืออะไรก็แล้วแต่มิดฟิลด์บางทีมาผิดจังหวะเซนเตอร์ก็ต้องสามารถที่จะเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง drop ลงมานะครับ ผมเคยพูดถึงทีมชาติไทยชุดล่าสุดไปเมื่อเซนเตอร์เราไม่แข็งแรงเนี่ยกัปตันทีมอย่างนิวพีระดล drop ลงมาเนี้ยก็ก็ให้จริงๆมันมันไม่ใช่นะครับต้องไล่ ต้องไล่มิดฟิลด์ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าที่ว่างอยู่ข้างบนตัวเองจับบอลเอาไว้แล้วก็ให้ไปที่ว่างแล้วก็พลิกไป แบ็คไล่ให้ดันขึ้นไปให้มันอยู่ใน shape ที่ถูกต้อง นะครับฟานไดค์ทำหน้าที่นั้นในการในเกมรุกแล้วก็สร้างจังหวะให้ลิเวอร์พูลแล้วก็ในส่วนของเกมรับก็ปีนี้ก็ถือว่า ว่าทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเหตุผลของผมนะที่ผมคิดว่า ฟานไดค์สำคัญมากๆสำหรับการที่ลิเวอร์พูลจะประสบหรือไม่ประสบความสำเร็จในปีนี้ครับ
ก็มีคอมเมนต์ของเพื่อนๆมาเห็นด้วยคล้ายๆกันเลยว่าเนี่ยอย่างคุณ เอ บี วัน ก็บอกว่าชอบฟานไดค์เพราะแกบัญชาการเกมรับได้คอยกระตุ้นน้องๆได้ แล้วก็คุณฮุมเมลก็บอกว่าสิ่งที่ซื้อไม่ได้นี่คือผู้บัญชาการและผู้นำครับคนคนนั้นคือฟานไดค์แต่ที่ผมชอบก็คือคุณสุรศักดิ์เขาบอกว่าขาดไม่ได้กับไม่มีแล้วดูด้อยลงมันต่างกันครับฟานไดค์คือขาดไม่ได้ส่วนสองคนที่เหลือคือไม่มีแล้วแค่ด้อยลงแต่ไม่ถึงกับพังอ่ะอันเนี้ยผมผมชอบคอมเมนต์นี้มากเลยมันภาพมันชัดเลยครับแต่ว่าอธิบายด้วยคำศัพท์ที่ภาพมันชัดเลย
เออใช่ คุณสุรศักดิ์นะเอ้ยมันทำให้พี่นึกนึกนึกถึงคำพูดพี่ก้องนูโวนะคือคือเขาเปรียบเปรียบเปรียบเทียบแฟนแฟนแฟนเขาเป็นเป็นอากาศ
ครับ ครับ
เออคือแบบ
อืม
มันอาจจะไม่เห็นหรืออะไรเงี้ยแต่มันขาดไม่ได้ไงขาดอากาศแล้วแม่งตายอ่ะใช่อันนี้อันนี้คือใช่ฟังนะแล้วก็ที่แอบยิ้มก็คือว่าเออก็แสดงว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็เหมือนกับอยู่กับเรามาพอสมควรแล้วก็ในช่วงเวลาถึงตอนนี้ก็เออโอเคก็ส่วนตัวคิดว่าเลือกฟานไดค์นะครับแล้วก็เออเห็นคำตอบแล้วก็เลยว่าเออเฮ้ยแสดงว่าอยู่ในเหมือนกับโลกเดียวกันอยู่นะครับ
อืม อืม
อืมก็สำคัญจริงๆสำคัญจริงๆเพราะดูแล้วอ่าอีกอีกจุดหนึ่งเสริมคุณสุรศักดิ์ก็คือว่ายกตัวอย่างเช่นทีมอย่างแมนยูแล้วกันนะครับแมนยูเมื่อคืนนี้ใช้เอ่อแม็กควายตัวกลางนะครับเดลิกทางขวาแล้วก็ลิซ่ามาร์ติเนสทางซ้ายนะครับคือจริงๆแล้วเวลาลุกเนี่ยก็สามตัวนี้เป็นเป็นสามหลังนะครับสิ่งที่ผมพยายามจะพูดตรงนี้แล้วก็เคยพูดไปแล้วในพวกคลิปสั้นๆก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยแฟนแฟนบอลไทยที่เป็นแฟนแมนยูด้วยซ้ำส่วนใหญ่เนี่ยโอเคขอขออนุญาตพวกเราลิเวอร์พูลกระโดดไปนิดนึงเพราะว่ากำลังพูดเรื่องเซ็นเตอร์ฮาล์ฟอยู่เนี่ยก็คือว่าไปพูดว่าอโมริมมีระบบหลังสามมีอะไรที่แบบนักเตะไม่ชินหรืออะไรก็แล้วแต่ลิเวอร์พูลก็เล่นหลังสามนะครับเวลาที่เวลาที่เราบุกแล้วเรามีบอลหลังสามหลักๆของเราก็คือโรเบิร์ตสันฟานไดแล้วก็โคนาเต้นะครับบางครั้งมันก็สี่เทรนต์ก็ลงมาถ้าเจอปีกเจออะไรที่แบบจี๊ดจ๊าดสมมติเจอฟอเรสอย่างเงี้ยมันจะเติมไปมันก็ต้องระวังหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเกมล่าสุดกับอิกับอิปสวิชเนี่ยบางทีมันไม่ต้องสามมันเป็นสองก็ได้เพราะโรเบิร์ตสันก็เติมได้เพราะเนื่องจากหน้าเขามีเดอร์แลบคนเดียวคนอื่นมันลงไปรับกันหมดรับต่ำกันหมดเป็นเป็นแถวที่สองของของรถบัสนะครับสิ่งที่ผมจะพูดกับเซนเตอร์ฮาล์ฟแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือว่าอันนี้พูดแล้ว ห้ามดราม่านะ ผมถามคำถามเดียว มีใครไปล่ามขาลิซ่า หรือมีใครไปล่ามขาเดอลิกหรือเปล่า สมมุตินะนะ คือเวลาได้บอลทำไม เอ่อ แม็กควายต้องส่งให้เดลิก เดลิกไปไม่ได้ส่งกลับมาแม็กควาย แม็กควายส่งคืนโอนาน่า โอนาน่าเตะมาให้ลิซ่า ลิซ่าเตะไปให้แม็กควาย แม็กควายเตะไป คือ คือ ไม่เข้าใจ ถูกไหมฮะ คือมันเป็นสามที่ ออกบอลไม่เป็นน่ะ หรือกะจังหวะ หรือว่า timing ที่จะถือบอลเอา เอาบอลเอาไว้กับตัว แล้วก็ แล้วก็ให้บอลแดนกลาง หรือให้ปีกอย่างดาโล หรือให้ปีกอย่างมัสซาลาอุย หรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ หรืออามัด หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาทำไม่ได้ไง นะครับ ไม่นับรวมว่า เดลิกเนี่ยเห็นบ่อย ได้บอลอยู่ ข้างหน้าพื้นที่ว่างเป็น เป็นเอเคอร์เลย หรือเป็นไร่เลย หรือสองงานสี่ตารางวาเลย ก็เลี้ยงขึ้นไปเดียวฮะ เลี้ยงขึ้นไปเลย เลี้ยงขึ้นไปเหมือนกับที่เราคุยกันเมื่อต้นต้นรายการ การที่เดลิกเลี้ยงขึ้นไปเนี่ย มันเอาแล้ว มันทำให้เรียกว่า พื้นที่มัน เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็คนที่ยืนรับ เรียกว่า blocking อยู่ในตำแหน่งของทีมคู่ต่อสู้เนี่ย ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเข้าหา หรือว่าจะยืนอยู่ที่เดิม สมมุติเข้าหาปุ๊บ เดลิกก็จะมี choice ในการที่จะเปิดบอลต่อ แต่ถ้าเดลิกได้บอลแล้วเดลิกยืนเฉยๆ รอที่จะ เตะให้เพื่อน และแถมเพื่อนโดยเฉพาะในแดนกลางไม่ค่อยเคลื่อนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะดูกาเต้หรือใครก็ตามเนี่ย เห็นมี เอ่อบรูโน่เนี่ยเคลื่อนเยอะอยู่คนเดียว สมมุตินะครับ ก็ให้ไม่ได้อยู่ดี ประเด็นที่จะพูดคือว่า สิ่งที่เราบางทีเนี่ย คุ้นเคย แล้วก็ไม่รู้ว่าขาดไปแล้วมันจะขาดใจหรือเปล่า ก็คือการ การที่มีอยู่ แล้วก็การที่เป็นอยู่ ของเวอร์กิลฟานไดซึ่ง การที่เขายืนอยู่ อยู่กับลูกบอลเฉยๆเนี่ยแปะไปแปะมาหรืออะไรเนี่ย นะ หรือว่าตัดสินใจดันลายขึ้นมาเนี่ย ต่างๆนานาเหล่านี้มันเป็นอะไรที่ มีมูลค่ามากๆ แล้วก็ ผมอยากจะหยิบยกมาพูดในเกมนี้ ไม่นับรวมถ้าจะเทียบอีกอันหนึ่งก็คือว่า กองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟของ เชลซีในเกมที่เจอกับ แมนซิตี้ล่าสุด ลองไปดูเทปที่โดน ทั้งทางด้านของฮาลันด์หรือว่า โน่นนี่นั่นหลุดไป โอเคก็ไม่ได้ผิดที่จริงๆแล้วเชลซีจะยืนดันลายสูง แต่ว่า ด้วยความที่เซนเตอร์ฮาล์ฟ ทำได้แค่นั้นนะครับ มันก็เลยเสียง่ายๆ สองสาม ประตูไม่นับที่ซานเชสนั้นก็ก็พลาดแต่ว่าก่อนที่ซานเชสพลาดบอลมันก็หลุดหลังลายไปเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็นำมาสู่จุดที่ว่าเอ้ย ฟานไดค์คือคนที่สำคัญมากๆที่สุดของเราจากเอาแค่สามคนนี้ก่อนนะ ในตอนนี้ครับ
อืมถ้าอย่างนั้นถามไวๆตอนนี้แล้วกันครับผมว่าตรงเนี้ยน่าจะเหมือนกันตรงที่ขาดไม่ได้ฟานไดค์สามคนเนี้ยมันจะมีข่าวต่อสัญญาออกมาเมื่อไหร่พี่ในความคิดพี่นะไม่ได้ไม่ไม่ได้ถามข่าวนะถามในความคิดพี่ว่ามันควรจะมีข่าวออกมาเมื่อไหร่ดีครับ
คือเชื่อว่าเราจะไปรู้ก็น่าจะตอนตอนพฤษภาเลยนั่นแหละ ถ้ากรณีนี้เพราะว่ามันมันเนิ่นนานแล้วมกรานี้ยังไงไม่ไม่ได้ย้ายหรอกเพราะมันก็จะหมดอยู่แล้ววันศุกร์นี้ก็สามสิบเอ็ดแล้วนะครับ
อืม
ก็คงจะจะยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ พอยต์หลักมันอยู่ที่ว่าเราปล่อยให้สัญญามันเข้าสู่เข้ามาต่ำกว่าสองปีจนเหลือปีหนึ่งจนเหลือหกเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสโมสรทำแบบตอนนี้ก็คือตัดสินใจไม่ขาย มันก็ต้องไปวัดกันแล้วล่ะว่าผู้เล่นจะอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าโดยภาพรวมเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือว่าเอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสัดส่วนของการจ่ายเงินค่าเหนื่อยนักเตะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายรับทั้งหมดซึ่งก็แน่นอนว่าการที่จะต่อไม่ต่อนักเตะทั้งสามคนนี้ด้วยตัวเลขโน้นนี้นั้นเนี่ยมันจะต้องอยู่ในโมเดลสูตรบัญชีงบดุลบัญชีการเงินของเอ่อ เอฟ เอส จี ด้วยเช่นเดียวกันก็คือประมาณที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกนะไม่ไม่ไม่เกินไปไปไปกว่านี้อะไรประมาณนั้นครับ
อืมก็ก็เดี๋ยวคงน่าจะต้องรอดูกันพอสมควรครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็ก็คงรอดูแหละก็ก็ใจเพื่อนๆก็คงจะไม่อยากเห็นเสียใครไปแหละถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าอ่าเทรนต์อาจจะเป็นรายที่อาจจะมีโอกาสโยกย้ายไปมากที่สุดเพราะเรอัลมาดริดก็ก็หยั่งเชิงมาจริงๆจังๆอยู่แล้วแล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะไปมากที่สุดตอนนี้ก็ในคอมเมนต์เพื่อนๆก็โอ้พูดคุยกันมาเรื่องนี้พอสมควรเหมือนกันว่าเนี่ยคุณต้าก็บอกว่าตอนนี้ข่าวข่าวอะไรไปก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับอ่าต่อครบแล้วก็จับจ้องเรื่องฟอร์มพอตกนิดนึงก็โดนพอต่อคนก็มาจับจ้องเรื่องฟอร์มอ่าใช่ไหมคุณตานะพอตกนิดนึงก็โดนละพอต่อไม่ครบไอ้คนที่ไม่ต่อก็โดนด่าอะไรเงี้ยอ่ะเขาบอกว่าก็ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่สโมสรไปไม่ต้องไปจับจ้องอะไรมากมายอืม
คือต้องบอกคุณคุณต้าว่าเราต้องแยกนิดนิดนึงว่าฟอร์มเนี่ยมันอาจจะมี drop ไปบ้างอะไรบ้างเช่นซาร่าก็ดีมาแล้วก็ drop ไปสักสามนัดแล้วก็กลับมายิงได้หรืออะไรก็แล้วแต่แม้แต่กักโปเองก็ฝืดไปนิดนึงอาจกลับมายิงได้สอง สอง สองประตูแต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นหนักหนาที่สุดแล้วทำให้เรื่องของการถูกวิพากษ์วิจารณ์ถ้าฟอร์มการเล่นไม่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นก็คือว่าผลงานของเทรนต์ในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเหมือนกับเทรนต์ไม่ตั้งใจเล่นไม่ทุ่มเทถ้าตั้งใจและทุ่มเทเนี่ยมันก็ไม่มีประเด็นนะถ้าคือถ้าจะเล่นไม่ดีหรืออะไรแบบนะครับแต่ผมเชื่อว่าจนกระทั่งจบซีซั่นเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
อืมอ่ะเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาเยอะแยะมากมายเลยครับว่านี่คุณปีปริยะก็บอกว่าทฤษฎีที่ฟาวเลอร์บอกคือเรื่องต่อสัญญาน่าจะได้สองคนแน่ๆนะครับแต่ยังไม่ประกาศเพราะติดอีกคนหนึ่งซึ่งถ้าแจ้งมาแล้วจะไปกดดันคนที่ยังไม่ต่อก็หนึ่งคือกดดันคงไม่เชิงกดดันคนที่ยังไม่ต่อผมผมว่ามันก็มีส่วนเรื่องอะเรื่องกดดันเรื่องของอ่ะสองคนต่อแล้วได้เยอะแน่เลยก็เรียกเพิ่มมันมันก็สโมสรเองก็ก็อาจจะคิดได้ว่างั้นก็ต้องให้มันเงียบที่สุดแล้วก็ทำงานหลังบ้านไปอ่า
คือเอาจริงๆเนี่ยถ้าทดถ้าพี่เป็นเทรนต์เนี่ยนะเมื่อสถานการณ์มันเดินทางมาถึงในจุดในจุดนี้เนี่ยของชีวิตณวัยยี่สิบสี่
ครับ
ยี่สิบห้าเนี่ยเอาเป็นพี่เองนะคือต้องให้เครดิตสโมสรก่อนว่าเราก็ผ่านเหตุการณ์มาแบบเช่นแบบว่าเออไม่เออเปลี่ยนเปลี่ยนพวกเอ่อผู้อำนวยการผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสรปรับไปปรับมานะครับเอ่อถอดโน่นนี่นั่นนะแล้วก็มาจบกันที่เอ่อคล็อปวางมือต้องหาคนใหม่มาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใน process ประมาณนี้ตั้งแต่แบบแอชลีย์วอร์ดมามาอะไรอ่ะคนล่าสุดที่เป็นเยอรมันเพื่อนคล็อปนะแล้วก็โน่นนี่นั่นเนี่ยมันประมาณสอง สอง สามปีเลยที่เราวนเวียนอยู่กับเรื่องเรื่องตรงนี้นะเมื่อเมื่อผู้อำนวยการสโมสรเนี่ยผู้อำนวยการฟุตบอลมันไม่นิ่งมันก็เลยกระทบกับการต่อสัญญาด้วยเช่นเดียวกันเพราะ priority มันก็จะไปอยู่ที่การหาตำแหน่งเหล่านี้แล้วก็จดท้ายก็มา priority ก็ไปอยู่ที่การหาคนมาแทนคล็อปซึ่งนักเตะเองระหว่างทางตรงนี้เขาก็ต้องดูว่าใครจะมาเป็นโค้ชใครจะมาเป็นตำแหน่งต่างๆแล้วก็อนาคตของตัวเองมันก็เลยยื้อมายาวแต่ทีนี้เนี่ยฟานไดอายุสามสิบสี่ซาร่าสามสิบสอง สามสิบสามเนี่ย เขา ไปไหนที่มัน สูงสุดกว่านี้ ไม่ได้แล้วกับลิเวอร์พูลในอังกฤษก็คือตัดทิ้งเขาก็จะเขาจะย้ายไปไหนที่มันสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วไปต่างประเทศ นะ มันก็ จะว่าไปมันก็ไม่มีหรอกยกเว้นสมมุติถ้าไม่ได้ไปสเปนไปอิตาลีไปอะไรมันก็เป็นเขาเรียกว่าใช้คำว่าเป็น glamorous ก็คือแบบ ไปทีมที่อาจจะดูมีเสน่ห์มีประวัติหน่อยไปมิลานไปยูเว่ไปอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็ไม่ได้สูงไปกว่าจุดที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับทีนี้ประเด็นมันเข้ามาอยู่ที่ว่า บาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดเนี่ย ทำไมบาร์เซโลนาและทำไมเรอัลมาดริด คือสองทีมนี้มันเหมือนกับว่า ที่มาที่ไปโน่นนี่นะมันเป็นทีมที่ เหมือนกับเป็นความฝัน ของผู้เล่นทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะจากอเมริกาใต้มันเป็นชื่อที่แบบ คือถ้าเป็นกระเป๋าผู้หญิงมันคงเป็น Hermès อะไรประมาณนั้นมั้งแต่ลิเวอร์พูลอาจจะเป็นแค่หลุยส์วิกตองสมมุติ คือมันเป็น top คือถามว่า เรอัลมาดริดดีกว่าลิเวอร์พูลเปล่ามันก็มันก็คงไม่ใช่ ในในเชิงแบบที่จับต้องได้แต่ว่าในความเป็น branding อ่ะ branding อ่ะนะครับมันเป็นชื่อที่แบบเฮ้ยมาดริดเฮ้ยบาร์ซ่าและไอ้คำว่าเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยมันมีแค่สองทีมเท่านั้นในโลกนี้ มิลานมันก็ไม่เฮ้ย ยูเว่ใครต่อใครมันก็ไม่เฮ้ยหรอก มันเฮ้ยแค่สองชื่อนี้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่อย่างเทรนต์เองถ้าได้รับความสนใจไปเนี่ยค่าเหนื่อยเขาต้องได้ไม่ต่ำกว่าที่ลิเวอร์พูลเสนอให้อยู่แล้วและสองก็คือค่าตัวยังไงเขาก็จะต้องได้ค่าเซ็น ซึ่งลิเวอร์พูลไม่ให้อยู่แล้วเพราะลิเวอร์พูลเป็นการต่อสัญญาแต่กับเทรนต์เนี่ยอย่างน้อยเขาน่าจะได้สิบล้านเป็นเงินก้อน บวกด้วย ค่าเหนื่อยอะไรก็แล้วแต่และทีนี้คงต้องมองได้ว่าถ้าเทรนต์ ปฏิเสธ เขาไม่มีโอกาสนี้อีกแล้ว เขาไม่มีโอกาสนี้อีกแล้วผมก็ถามเพื่อนๆว่า จะเลือกอะไร คือมันไม่ใช่แค่ ความซื่อสัตย์ต่อลิเวอร์พูล แต่บางทีในมุมของตัวเองเนี่ย และด้วยความที่อย่างที่ผมบอกมันเฮ้ยบาร์ซ่ามันเฮ้ยลิฟคือเรอัลมาดริดเนี่ย แล้วสถานการณ์มันเลยมาถึงตอนตอนนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่จะพูดคือมันคือความท้าทายในชีวิตมันคือโอกาสที่จะได้ไปแบบ เผชิญโลกกว้างเหมือนพวกเราเที่ยวกันอยู่แต่ในประเทศไทยอ่ะ เดี๋ยวอยู่ๆแบบเฮ้ยมีโอกาสไปญี่ปุ่นมีโอกาสไป อังกฤษมีโอกาสไป อเมริกา มัน มันน่าสนใจมากมันน่าสนใจมากมันก็เลยผมก็เลยมองว่าแม้ว่าใจอยากจะอยู่หรืออยากจะภักดีขนาดไหนแต่ว่าโอกาสและวัยอ่ะ มันมาแค่ครั้งเดียว มันไม่มีอีกแล้ว มันไม่ใช่แมนซิตี้สนใจมันไม่ใช่นี่มันคือเรอัลมาดริดสนใจ แล้วก็ผมก็ยังเชื่อว่าเมื่อมันสถานการณ์มันเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย เทรนต์ก็คงต้องไป ด้วยวัย ส่วนซาร่ากับฟานไดค์น่าจะอยู่ด้วยวัยแล้วก็ด้วยความที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ ถ้าเขายังแบบมีไฟมีใจอยากจะ พัฒนาหรืออยากจะสู้ต่อเนี่ย มันก็ไม่มีที่ไหนน่าจะดีไปกว่าลิเวอร์พูลกับ ที่ไม่ใช่คล็อปแต่เป็นอาร์เนอร์อีกแล้วครับ
อืม ก็
ใช่ไหมเป็นทศทศย้ายไหมถ้าเป็นเทรนต์อ่ะ
อย่างที่ คือคืออย่างอย่างที่ที่พี่ท็อปบอกคือเรื่องของบาร์ซ่ามาดริดทำไมมันถึงเคยคือ สิ่งหนึ่งเลยคือสองสโมสรนี้ผมมองว่าเขาไม่เคย ขาดความสำเร็จแล้วก็ไม่เคยถึงขนาดตกต่ำด้วย ตลอดร้อยปีของสโมสรที่ผ่านมา เขาไม่เคยขาดความสำเร็จแบบขาดช่วงนะพี่ไม่เคยลิเวอร์พูลยังเคยมีช่วงที่ขาดช่วงความสำเร็จแมนยูเคยมีช่วงที่ขาดช่วง อ่าเอซีมิลานยูเว่ทุกทีมมีช่วงที่ขาดช่วงความสำเร็จหลายปีแต่บาร์ซ่าและมาดริดไม่เคยมีช่วงที่เขาขาดช่วงความสำเร็จเลย สองปีสามปีอย่างน้อยต้องมีจับได้ต้องมีจับต้องได้ทุกอย่างมันต้องต้องวนมาถึงแม้ว่าชั่วโมงนี้บาร์ซ่าจะมีปัญหาด้วยกันแต่ผมว่า มันเป็นปัญหาที่ เขา เขาแก้ได้แน่ๆเขาแก้ได้แต่อาจจะกระท่อนกระแท่นหน่อยช่วงนี้แต่แต่บาร์เซโลนาก็คือบาร์เซโลนา ต่อให้นาทีเนี้ย บอกสมมุติว่าบาร์เซโลนาบอกผมพร้อมจะจ่ายให้ ให้คุณเนี่ยให้ใครก็ได้ให้ซาผมเชื่อว่านักเตะก็ยังอยากไปถึงแม้จะรู้ว่าบาร์ซ่ามีปัญหาเรื่องการเงินแต่นักเตะทุกคนคือเฮ้ยบาร์ซ่าเฮ้ยมาดริดอันนี้คือเรื่องจริงของโลกฟุตบอลเลยว่า ไม่ว่าไปถามนักเตะคนไหนผมผมเชื่อผมเชื่ออย่างนั้นว่า เนี่ยนี่คือสโมสรที่ไม่รู้ว่าเขาสร้าง story มาได้ยังไงนะพี่ทำไมมันถึงกินใจของนักฟุตบอลทั่วโลกได้ขนาดนี้ มากกว่าทุกๆทีมนี่คือ top two ที่พอเอ่ยชื่อนี้มาเนี่ย ฉันพร้อมจะเก็บกระเป๋าแล้วเดินทางไปเลยอะไรเงี้ย อืม
ใช่
ผมไม่รู้ว่าเขาสร้าง story มายังไงแต่มันดีครับ
ไอสิ่งที่ทศ ไอสิ่งที่ทศพูดมันคือคือ branding เลย
อืม
คือ branding มันแปลว่า สิ่งที่ถ้าในกรณีนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่สโมสรเนี่ยทำให้แฟนบอลทำให้นักเตะเนี่ย รู้สึกอย่างไรกับสโมสรคิดอย่างไรกับสโมสร มันก็คือความรู้สึกแบบ สรุปง่ายๆก็คือความรู้สึกพิเศษอ่ะ มันรู้สึกพิเศษ กับสองสโมสรนี้นี่มันคือ branding ที่ที่ทศพูดมันก็เป็นร้อยปีผ่านอะไรมาก็แล้วแต่อย่างที่พี่ชอบบาร์ซ่า เพราะอะไรพี่ก็ไป link relate กับ story ยุคโยฮันครอยส์ ยุคที่แบบเล่นฟุตบอลสวยงามชอบความเป็นลามาเซียชอบแบบบอลแบบนี้แบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แน่นอนมันก็มีเสน่ห์มีตัวผู้เล่นแบบ โรมาริโอโรนัลดินโญ่ นะเอ่อใครต่อใครที่แบบ ตอนนั้นเป็นแชมป์โลกกับบราซิล กับ อ่าหรือแม้แต่มาราโดน่าก็เคยไปไป บาร์เซโลนาใช่ไหมคือมันมันเป็นเลเวลนั้น หมายถึงระดับโลกและเป็นนานาชาติที่ เคยไปเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรอัลมาดริดก็เช่นเดียวกัน เขาก็จะมีนะ เช่นโอ้โหยุค กาแล็กติกอสปี สองพันสาม นี่ก็คือเต็มทีมนะ ซีดงซีดานอะไรก็ว่าไปฟิโก้ เอ่อ เบคแคม โรเบโต คาร์ลอส โน่นนี่นั่น คือมันเป็นอะไรที่ ได้สร้างความเป็น เสน่ห์ ความแพง ความอะไรอย่างเงี้ย มาตลอด เหมือนกับอ่ะเวลาเราพูดถึงแบรนด์ เบนซ์ เมอร์เซเดส หรือว่า บี เอ็ม เราก็จะรู้สึกว่าเออมันเป็นแบรนด์ที่เออหรูหรา เป็นแบรนด์ที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ น่าเชื่อถือดูดีอะไรก็แล้วแต่ ใช่ไหมอันนี้มันก็คล้ายๆกัน กับใน ในโลกของของฟุตบอล ซึ่งมันจะต่างกับคำว่า marketing ไอ้ marketing คือว่าเราเราเราจะต้องพยายามให้คนคิดกับเรายังไง เช่น แมนซิตี้อย่างเงี้ยก็คือจะตอนนี้ก็คือ marketing อ่ะก็คือทำให้เฮ้ยกูเก่งกูอันดับหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องพูดออกไปเอง แสดงออกไปเอง อย่างมาดริดบาร์ซ่าเนี่ยอยู่เฉยๆคนก็เชื่อว่าแม่งพิเศษอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันแตกต่างกัน ซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลา นะถ้าเราโน่นนี่นั่นแก่ไปอีก ยี่สิบสามสิบปีเป๊ปสร้างไปแมนซิตี้อาจจะเป็นทีมหนึ่งที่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 น่าสนใจได้ แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ
อืมครับก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาเยอะพอสมควรเลย เรื่องของสามคนนี้นะครับอ่ะเรื่องของการต่อสัญญานู่นนี่นั่น ซึ่งก็ มีคอมเมนต์หลายๆอันที่ที่ผมก็โชว์ขึ้นไปแล้ว ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆพูดคุยกันแล้วกัน อ่า ทิ้งท้ายแล้วกันครับ เรื่องนี้ก็น่าจะน่าจะโอเค พี่ท็อปก็คิดว่าน่าจะเป็นฟานไดค์ละ